สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆ อีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ สิบ สิบเท่าไหร่นะ สิบเก้าป่ะ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ จัดส่งเป็นรอบวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลย คลิปนี้จะเป็นไม้ไซส์กระถาง หก นิ้วนะคะ ไซส์กระถาง หก นิ้ว ล้นฟอร์มและลูกค้าจะไปอัพขึ้น เก้า ขึ้น สิบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเลย แถมไม้ค้ำบอนให้ทุกต้นนะคะ ซี เอฟ หนึ่ง ต้นเอาไป หนึ่ง อัน สอง ต้นเอาไป สอง อัน ก็คือแถมให้ต่อต้นนะคะ ต้นเดียวแม่ค้าก็ส่งให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ค่าส่งเหมือนเดิม โอนเหมาเหมา สี่สิบ บาท ปลายทางเหมาเหมา หกสิบ บาท หนึ่งต้นก็ส่งให้ แต่ถ้าใคร ซี เอฟ ได้ถึง สี่ ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ สะดวกแบบไหนชอบใจถูกใจต้นอะไร โทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ แล้วก็มีใบกระใบใบกัมปูลิ้นพันกันละ ใบกัมปูนะคะ มีของอยู่สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโล โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลนะคะ ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบกัมปูนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ ใบของแม่ค้าผุดำธรรมชาติพร้อมใช้งานได้เลย จะใช้ล้วนๆก็ได้หรือจะไปผสมดินก็ได้ขออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวใดๆเป็นใบล้วนๆใช้ดีลูกค้าใช้ดีนะคะ ค่ะ ลูกค้าประจำของแม่ค้าก็จะกลับมาซื้อซ้ำกันเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าใหม่ถ้ายังไม่เคยลองนะคะ ลองดูสั่งไปใช้เอาไปอัพไซส์กระถางไปเปลี่ยนดินดู ไม้มันจะเจริญเติบโตขึ้นได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็มีตัวยาจำหน่ายด้วยนะ มีสตาร์เกิลจีนะคะ อันนี้ซองละ สี่สิบห้า บาท เอาไว้กำจัดมดเพลี้ยแมลงต่างๆที่รบกวนในดินนะคะ เพลี้ยมันก็จะชอบมาเนาะ มดมันเลี้ยงเพลี้ย พอมดมาได้เดี๋ยวเพลี้ยมันก็มา เพลี้ยมันก็จะมาขึ้นเกาะอยู่ตามกกต้นใช่ไหม ถ้าเกิดขึ้นเป็นเพลี้ยหรือไรแดงแล้วให้ลูกค้าเอาน้ำล้างแล้วก็ลูดๆมันลงมาที่ดินนะ แล้วก็เอาตัวนี้โรยเอาไว้ได้เลย เอาไว้ป้องกันนะคะ สิ่งต่างๆที่จะรบกวนในดิน มดเพลี้ยแมลงต่างๆได้หมด ซองละ สี่สิบห้า บาทนะคะ สั่งซื้อคู่กับบอนสีได้หรือใบก้ามปูก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็นยากันเชื้อรานะคะ ยากันเชื้อราอยู่ที่ซองละ สามสิบ บาท กันเชื้อราซองละ สามสิบ บาทนะคะ มีวิธีการใช้ให้ด้วย แล้วก็ช้อนตวง หนึ่ง ช้อนตวงพูนๆแบบนี้ผสมต่อน้ำ ห้า ลิตรนะ ฉีดพรมรดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน เอาไว้ป้องกันเชื้อรานะคะ ช่วงนี้หน้าหนาว น้ำค้างก็จะค่อนข้างแรงนะคะ เชื้อราจากน้ำค้างก็เกิดขึ้นได้นะลูกค้านะคะ น้ำค้างมันแรงก็ฉีดฉีดพรมพรมรดดักดักเอาไว้ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ท่านใดทำงานทุกวันก็วันหยุดอะวันหยุดของท่านอะวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเข้าสวนก็ฉีดพรมรถเอาไว้ ป้องกันเชื้อรานะคะ สตาร์เกิล จี สี่สิบห้า ยากันเชื้อรา สามสิบ บาท สามารถสั่งซื้อคู่กับใบก้ามปูก็ได้หรือบอนสีก็ได้ แต่ถ้าใครอยากสั่งตัวยาอย่างเดียวก็ได้ จะมีค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะจ๊ะ มาดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะ จัดส่งให้พรุ่งนี้ใครเห็นคลิปนี้แล้วช่วงบ่ายช่วงเที่ยงยังไงก็ช่วงเย็นก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อโทรเข้ามาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ เดี๋ยวจะได้แจ้งว่าต้นไหนมีหรือต้นไหนหมดเนาะ จัดส่งให้เป็นพรุ่งนี้วันพุธจ้ะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลยมีชื่อว่ามหาชัยนะคะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย มหาชัยขออยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ป้ายแดงสวยๆ กระถางหกนิ้วนะคะ มหาชัย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มีสองต้น ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ ทางด้านนี้สีเลิกงามนะคะ สีเลิกงามด่างมาแล้วแบบนี้ ทั้งด่างขาวด่างเหลืองเลย มีสองกระถางนะคะ สีเลิกงาม หนึ่งร้อย ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้า ทางด้านนี้เป็นพลอยพัตตาบอกแล้วว่าไม้ตัวนี้สวยมาก เห็นไหมยิ่งโตขึ้นสะโพกเขาจะกว้าง ปลายใบเขาก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะ เหมือนหางพวกหางหงฟ้าอะไรพวกนี้เลยนะคะ แบบยาวมากนะคะ แล้วก็โตขึ้นพื้นเขาจะสีอ่อนลง สีมันจะแยกชัดเจนขึ้นกว่านี้นะคะ ลายกระดูกจะนูนเด่นเข้มขึ้นมา พื้นสีเขาก็จะอ่อนลงนะคะ พลอยพัตตาไม้ตัวนี้ไม่ค่อยมีในท้องตลาดจ้ะ นะคะ จะมีก็ไม่กี่ส่วนหรอกที่แม่ค้าแบ่งออกไปนะคะ อ่า ให้อยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาสองต้นนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สอง พลอยพัตตาค่ะ ด้านหลังตรงนี้ชื่อสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดีเอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ใครชอบไม้งานกระดูก ลวดลายละมุนอ่อนช้อยแบบนี้เลย ฝั่งนี้ต้นที่สองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิริมงคลดี ไซส์นี้เขาขายกันอยู่ สองร้อยห้าสิบ นะลูกค้า บางคลิปบางโปรโมชั่นที่แม่ค้าเอาไปใส่เซตให้อะแจ้งแล้วนะว่าลูกค้าอย่าไปติ้งต่างเอาว่าไม้มันราคาร้อยเดียวหมดนะคะ ใส่เซตคือเป็นโปรโมชั่นที่แม่ค้าจัดให้ เพราะปกติละขายไม่ใช่ราคานี้นะคะ อันนี้เป็นต้นไซส์ใหญ่นะคะ แม่ค้าก็จะแบ่งให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น่าจะเหลือสองรุ่น สองต้นสุดท้ายหมดรุ่นแล้วนะ รออีกรุ่นก็คืออีกน่าจะ สองสาม เดือนเลยนะคะ สิริมงคลดีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้ อันนี้เป็นหนุมานประสานกายนะคะ หนุมานประสานกายขออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ป้ายมาแล้วนะคะ ป้ายมาแล้ว ท็อปสุดในรุ่นของตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้หนุมานประสานกาย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจ้ะ ขยับมาตรงนี้ชื่อแก้วบันดาลทรัพย์นะคะ เป็นฟอร์มกอเลย เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แก้วบันดาลทรัพย์ยิ่งโตยิ่งสวย เม็ดเขาสวย ทรงใบจะคล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆ คล้ายๆธาตุบางแก้วแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน กัดลายเหมือนกันแต่หน้าไม่เหมือนกันจ้า ชื่อเพราะนะคะ แก้วบันดาลทรัพย์จ้าหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นขุนรัตนาวุฒินะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นรวยล้นฟ้าจ้ะ ก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะ ไม้ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใบเขาจะใหญ่และกว้างเลย ใบหนาพื้นสีแดงกระดูกขาว รวยล้นฟ้าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มาตรงนี้ อึ๊บ อ่ะ อันนี้นะคะ เพชรพระนครติดด่างมาแล้วแบบนี้เลย เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรพระนคร แล้วก็ทางด้านนี้เป็นลูกไม้นะคะ มีสองต้นในกระถาง เป็นลูกไม้เหลืองนะ มีสองต้นในกระถาง ไอ้ต้นนี้ติดหน้าส้ม ต้นนี้ติดกระดูกส้มลูกค้า มีสองต้นในกระถางไปแยกเอานะ ลูกไม้เหลืองนะคะ ต้นนี้ใครรับไหมคะ ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสองต้นในกระถางนะ ขยับมาทางด้านนี้จ้ะ ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกก้านดำ หน้าสวย ตอนนี้กำลังหากันค่อนข้างเยอะ ตุ๊กแก ถ้าอยากให้มันแดงเอาไปไล่แดดลูกค้า เอาไปออกแดดเลย จัดๆเลย เดี๋ยวหน้าเขาจะติดแกมๆแดงๆขึ้นมานะคะ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สอง เป็นไม้หัวเล็กค่ะ ไม้เขาเป็นไม้ไม่ใหญ่นะคะ แต่ใบค่อนข้างดกนะ สำหรับตุ๊กแกนะคะ แต่ใบเขาจะไม่ใหญ่เต็มที่ก็จะกว้างขึ้น สีกัดชัดขึ้น แต่ลายมันสวย ลายมันเด่น ลายมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะ ตุ๊กแกก้านดำนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสองต้น ทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่ารักเอยนะคะ รักเอย กระถางนี้ ไซส์นี้ ติดด่างมาแล้วด้วยนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ รักเอยมีสองกระถางจ้ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ชื่อว่า พรพุทธะนะคะ พรพุทธะมีสองกระถาง อันนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งต้นเล็กกว่าหน่อยแต่มีหน่อนะคะ อันนี้ต้นที่สองค่ะ จะต้นใหญ่แต่ไม่มีหน่อ ให้ไปราคาเดียวกันนะลูกค้า เอาไปที่ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สอง ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยหกสิบบาท มีต้นเดียว แล้วก็อันนี้เป็นทองรัตนโชตินะคะ ทองรัตนโชติต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้ชื่อว่าปราสาทเพชรนะ ป้ายแดงเข้มสวยมาก เอาไปที่สองร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียว ทางด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มีสามหน่อ มีสามหน่อลูกค้าหน่อก็ด่าง นะคะหน่อก็ด่างไซส์แม่พันธุ์เลยลูกค้าไป up size กระถางเอาอยากเลี้ยงเป็นกอก็ไปขยายกระถางไม่ต้องแยกหน่อก็ได้แต่ถ้าอยากแยกหน่อเอาไว้แบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่บ้านก็ได้นะคะมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะคะแม่ค้าขออยู่ที่สองร้อยบาทนะ สองร้อยบาทนะคะมณีล้อมเพชรมีหน่อแล้วนะคะมีหน่อแล้ว ขยับมาตรงนี้จ้ะชื่อว่า พระรักษานะคะพระรักษา พระรักษาให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีสองต้นนะคะโตขึ้นสะโพกกว้างปลายใบแหลมลายกระดูกชัดเจนนะจ๊ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งฝั่งนี้ต้นที่หนึ่งฝั่งนี้ต้นที่สองนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ด้านหลังตรงนี้เป็นเหนือดวงจ้ะ ป้ายแดงแดงแบบแดงแซ่บๆนะคะแดงแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะเหนือดวงตอนนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วล้นมากไปอัพขึ้นเก้ายังล้นเก้าเลยลูกค้าให้อยู่ที่ต้นละแปดร้อยบาทนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะไม้แยกหน่อนะจ๊ะแปดร้อยบาทฝั่งเนี้ยต้นที่หนึ่งฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ แดงเข้มแดงจัดแดงแบบ แดงแบบแดงเป็นไซส์แม่พันธุ์แบบว่า แดงที่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากนะคะเหนือดวงนะคะมีสองต้นฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้สองต้นละแปดร้อยบาทเท่านั้นลูกค้าซื้อไปอ่ะถ้าใครเป็นสายแบบ จับไม้ขายสายทำกำไรเขาจะรู้นะคะไซส์นี้เขารับไปเสร็จไป up ขึ้นไซส์แปดเขาปล่อยกันอยู่ที่ หนึ่งพัน ขึ้นอ่ะ หนึ่งพัน up พันหนึ่งพันสองแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่ว่าจะมีใครถามหามีใครติดตามแค่ไหนเอาไปทำกำไรได้เลยอ่ะลูกค้าไซส์นี้นะคะมีแค่สองต้นสุดท้ายไซส์นี้นะคะต้นละแปดร้อยบาทจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะสายพระเนตรเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้มีต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวแม่ค้าฟอร์มไว้แหละกำลังเริ่มเริ่มนะคะแต่ที่กัดลายเยอะก็คัดมาให้ต้นเดียวสายพระเนตรนะคะต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีต้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะคะป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ไม้ตัวนี้ก็ทำยากนะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวจ้ะ ส่วนตรงนี้ชื่อว่าดวงใจพิสุทธิ์ไม้ตัวนี้ไม่มีจำนวนในท้องตลาดเท่าไหร่นักนะคะกล้าการันตีได้เลยดวงใจพิสุทธิ์นะคะโตขึ้นยิ่งสวยสวยมากพื้นใบเขาจะสีอ่อนลงกระดูกเขาจะเข้มขึ้นนะพิจารณาชมความสวยกันได้เลยอันนี้ขนาดแค่เป็นต้นวัยรุ่นนะยิ่งโตขึ้นเขาจะเปิดใบเต็มแม็กเลยสะโพกกว้างทรงใบเต็มแม็กลายกระดูกนูนเป็นสีอมชมพูเต็มใบนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์นะคะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบบาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่หนึ่งฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะด้านหลังสุดท้ายมีสามต้นเพชรติวานนท์แผลง แม่ค้าผ่าเองนะคะผ่าแผลงได้เองไม่มีจำนวนที่ไหนหรอกมีที่นี่แหละเพชรติวานนท์แผลงแบ่งสามต้นสุดท้ายแบ่งสามต้นสุดท้ายมันมีทั้งด่างทั้งป้ายในต้นเดียวกันลูกค้าเอาไปเลี้ยงดูนะคะหรือเอาไปทำจำนวนก็ได้นะคะมันมันทั้งด่างทั้งป้ายในต้นเดียวกันมีสามต้นนะให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้ต้นที่หนึ่ง นะคะ ฝั่งนี้ต้นที่สอง ฝั่งนี้ต้นที่สอง และก็ฝั่งนี้ต้นที่สามนะคะ คัดหน้าสวยมาให้ทั้งหมด ลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่สวย ติดด่างและติดป้ายมาแล้วทั้งหมด มีแค่สามต้นนี้เท่านั้น ไม่ต้องคิดนาน ลูกค้าปกติไซส์เนี้ยถ้าเขาขายกัน สามร้อย ห้าร้อย แล้วนะคะ อันนี้เพชรติวานนท์แผลงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีแค่สามต้นจ้ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะ ถูกใจต้นไหนทักหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้เป็นรอบวันพุธนะคะ พร้อมกันทุกบ้านเลยนะคะ เช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ